เทศบาลตำบลป่าตาลให้การต้อนรับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวานิช มทสี่ ในโอกาสเดินทางมาตรวจราชการที่จังหวัดลพบุรี ที่ศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาล วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกา ที่ศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาล หมู่ที่ เจ็ด ตำบลป่าตาล นายสมมาตรมั่งคั่ง นายกเทศมนตรีตำบลป่าตาล พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล ประธานชมรมศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาล สมาชิกชมรม ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ประชาชนในตำบลป่าตาล ให้การต้อนรับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวานิช หรือมทสี่ ในโอกาสที่ได้เดินทางมาตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดลพบุรีจำนวน สี่ แห่งดังนี้ หนึ่ง กลุ่ม โอท็อป ผลิตภัณฑ์ผ้าย้อมแปลง ณ ศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาล หมู่ที่ เจ็ด ตำบลป่าตาล สอง กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีบ้านโคกพุทราตำบลถนนใหญ่ สาม กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโคกขยายหมู่ที่ หนึ่ง ตำบลทะเลชุบศร และ สี่ สถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี ตำบลโพกระต้น และในเวลา สิบสี่ นาฬิกาที่ตำบลป่าตาล ณ ศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาล นายสมมาตรมั่งคั่ง นายกเทศมนตรีตำบลป่าตาลเป็นผู้กล่าวต้อนรับ นางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวานิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือมทสี่ พร้อมคณะ และรายงานถึงสภาพข้อมูลของตำบลป่าตาลที่มีด้วยกันจำนวน แปด หมู่บ้าน มีกลุ่มชาติพันธุ์ลาวเวียงบ้านป่าตาลที่ได้อพยพมาจากเวียงจันทร์เมื่อครั้งบรรพบุรุษ รวมถึงการสนับสนุนฟื้นฟูอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของตำบลป่าตาลให้คงสืบอยู่ต่อไป ต่อจากนั้นนางอักษรเจริญเลิศประธานศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาลได้มอบหมายให้นางสวัยเก่าราชการเลขานุการศูนย์เป็นผู้กล่าวรายงานถึงความเป็นมาของการจัดตั้งศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาล ซึ่งเดิมทีนั้นได้ก่อตั้งเป็นชมรมออนซอนสามัคคีตำบลป่าตาลขึ้นเป็นครั้งแรก เพื่อเป็นการรวมตัวในการออกกำลังกายและการฝึกท่ารำหรือบาร์สโลปในยามเย็น ต่อมาได้พัฒนาจากการออกกำลังกายในยามว่างหันมาทำเป็นกิจกรรมอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว จึงได้ริเริ่มทำผ้าย้อมแปลงที่ได้รับสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ ซึ่งในครั้งแรกเริ่มได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลตำบลป่าตาลในทุกๆด้านจากนายสมมาตรมั่งคั่ง นายกเทศมนตรีตำบลป่าตาล จากนั้นได้ขยายไปสู่การฝึกอาชีพอย่างจริงจัง ซึ่งได้รับการสนับสนุนทั้งด้านงบประมาณและวิทยากรเข้ามาฝึกอบรมบรรยายให้ความรู้จากทั้งภาครัฐ อาทิมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สำนักงานพัฒนาการจังหวัดลพบุรี สำนักงานพลังงานจังหวัดลพบุรีให้การสนับสนุนตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์และสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดลพบุรีหรือสกล.
โดยมีนายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนายสิทธิชัยหล่อประสงค์สุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดลพบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ปลัดจังหวัดลพบุรี นายอำเภอเมืองลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการ คณาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี คณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับจังหวัดและอำเภอ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดลพบุรี คณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอ กลุ่มชาติพันธุ์ไทยพวน ประชาชนในตำบลป่าตาลให้การต้อนรับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะ ที่ได้เดินทางมาตรวจราชการในจังหวัดลพบุรีและตำบลป่าตาล โดยชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาลจัดให้มีการแสดงรำโชว์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองให้กับคณะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้รับชม และในโอกาสนี้ประธานศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาลและสมาชิกชมรมได้สาธิตการทำผ้าย้อมแปลงและนำผลิตภัณฑ์จากผ้าย้อมแปลงที่ได้แปรรูปมาเป็นเสื้อผ้านุ่งกระโปรงหมอนสบายย่ามสะพาย และที่ขาดไม่ได้ในงานนี้คือการทำอาหารพื้นบ้านลาวเวียงให้กับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะได้รับชิม เป็นอาหารพื้นบ้านดั้งเดิมได้แก่แกงบอนห่อหมกหน่อไม้ขนมต้องบ้องและข้าวเม่าทอด ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศในงานเทศกาลบุญพระป่าข้าวเม่าทอดในเทศกาลลอยกระทงที่ผ่านมานี้ นอกจากนี้ศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาลยังมีกิจกรรมร่วมกับจังหวัดลพบุรีในงานเทศกาลต่างๆ ร่วมกับกลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดลพบุรี เช่น เทศกาลเบิ่งโคมลมชมวิถีถิ่นลาวเวียงบ้านป่าตาล โครงการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมประเพณีตามวิถีท้องถิ่น การร่วมเดินขบวนแห่ประวัติศาสตร์จินตนาการในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การแสดงของกลุ่มชาติพันธุ์ลาวเวียงบ้านป่าตาลประกอบแสงสีเสียงในเรื่องวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวลาวเวียงบ้านป่าตาล ณ เวทีกลางพระนารายณ์ราชนิเวศน์และโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดลพบุรี รวมถึงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยกันที่ได้กระจัดกระจายไปตามจังหวัดต่างๆของประเทศไทย เช่นการเข้าแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันของลาวเวียงบ้านดอนคา อำเภออู่ทอง จังหวัดลพบุรีเป็นต้น นำเสนอข่าวโดยงานข่าวประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลป่าตาล สนธยาศรีดีลำดับภาพรายงานสวัสดีครับ
รวย แต่อยู่ที่คนที่มีความจริงใจ รักชาติศาสตร์กษัตริย์ช่วยราชเสริมรัฐให้ศรีวิไล ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมกลลวงไม่เคยประท้วงเรือ
โดยเป็นวัฒนธรรมของลาวเวียงครับจึงมีการแสดงที่เกี่ยวข้องกับศิลปวัฒนธรรม ที่สะท้อนอัตลักษณ์ของกลุ่มลาวเวียง บ้านป่าตาล วันนี้หมอแคนครับข้าราชการเกษียณครับจากโรงเรียนเทศบาลสี่ มาพร้อมกับน้องๆเยาวชนครับ วันนี้หมอแคนแล้วก็แม่ๆพร้อมน้องๆนะครับตั้งใจนำการแสดงนี้เพื่อมอบเป็นของขวัญแทนคำขอบคุณท่านด้วยนะครับที่ให้เกียรติมาเยี่ยมเยียนตรวจราชการเป็นเจ้าของสวนละมุดอายุร้อยกว่าปีด้วยนะครับซึ่งเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราได้นำนะครับ ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของตำบลป่าตาลครับ
จะได้รังเกียจเชื้อชาติรักกันเหมือนญาเถิดนะเจ้านาย
ยังคงอนุรักษ์